สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ สาม เงื่อนไขที่ส่งให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับสามารถบรรลุในการคว้าตัวทั้งฮาแลนด์และก็ดีแคลนไรซ์มาร่วมทีมในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง นี้ มีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับยังคงมองโลกในแง่ดี และก็มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมด้วยว่าพวกเขาจะสามารถคว้าได้ทั้งฮาแลนด์กองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวนอร์เวย์ของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ดีแคลนไรซ์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาร่วมทัพให้ได้เพื่อยกระดับปีศาจแดงให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในซัมเมอร์หน้า ทั้งสองคือนักเตะที่ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความร้อนแรงที่สุดในตลาดการซื้อขายนักเตะ แต่บอกเลยนะว่าทั้งคู่นั้นไม่ได้มีป้ายราคาที่ถูกอย่างแน่นอนสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแม้ว่าเริ่มต้นฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกได้อย่างร้อนแรงด้วยการเก็บได้มากถึง สิบสาม จาก สิบห้า แต้ม แต่ถ้าหากมองในอีกมุมหนึ่งจะพบว่าพวกเขานั้นเจอกับความปราชัยไปแล้วสองในสามเกมล่าสุดหลังจากออกไปแพ้กับทีมไก่อ่อนนอกสายตาอย่างยังบอยในเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบขายหน้า ต่อด้วยขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่เขี่ยตกรอบในศึกคาราบาวคัพคาบ้านเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ผลการแข่งขันที่ย่ำแย่ดังกล่าวนะครับถือเป็นการยืนยันว่าทัพปีศาจแดงยังมีจุดอ่อนที่โซชานั้นจะต้องโชว์ฝีมือในการแก้ไขปัญหาต่อไป ฮาแลนด์คือกองหน้าที่เป็นเป้าหมายระยะยาวในอุดมคติสำหรับสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป คริสเตียโน โรนัลโดแม้จะมีความมหัศจรรย์ทางกายภาพเหนือมนุษย์มนาทั่วไป แต่เขาจะอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แล้วก็แน่นอนว่าเขาจะไม่กลับมาหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นทันทีที่ค่าตัวของฮาแลนด์นะครับจะลดลงมาเหลือแค่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ครับตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาในปีหน้า ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่ายูไนเต็ดนั้นจะเป็นหนึ่งในสโมสรที่จะโดดมาร่วมวงล่าได้หรือไม่ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ในขณะที่ดีแคลนไรซ์ครับก็จะเป็นในแคนดิเดตที่สมบูรณ์แบบในการเสริมทัพตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผู้คนพูดถึงมาตลอดที่ผ่านมาว่าควรได้รับการเสริมแกร่งด้วยการเพิ่มเติมคุณภาพของนักเตะหน้าใหม่ ตามการรายงานของสื่อในเมืองแมนเชสเตอร์อย่างแมนเชสเตอร์นิวครับระบุว่ายูไนเต็ดบางทีจะได้คว้านักเตะทั้งสองรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ พวกเขาจำเป็นจะต้องทำสามสิ่งนี้เกิดขึ้นให้ได้ก่อน นั่นคือแฟนบอลจะต้องเต็มไปด้วยความจุในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดสำหรับซีซั่นนี้ ข้อที่สองครับจะต้องเพิ่มรายได้เข้าสู่สโมสรให้ได้ และข้อที่สามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะต้องสวมบทป๋าใจป้ำหนักอีกครั้งหนึ่งในตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์หน้า ว่ากันว่ายูไนเต็ดนะครับมีความมั่นใจว่าสองข้อแรกนั้นหายห่วงเพราะตอนนี้ ซี อาร์ เซเว่น ยัง fever มากๆเพราะคาดกันว่าพอเขาจะได้แฟนบอลเข้ามาชมเกมในสนามเต็มความจุของโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยเฉพาะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างแน่นอน ส่วนรายได้ก็มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับแค่ขายรายได้จากการขายเสื้อของโรนัลโดนะครับก็ถล่มทลายสร้างสถิติใหม่หลังเปิดขายเพียงสี่ชั่วโมงไปก่อนหน้านั้น แต่ข้อที่สามนี้อาจจะเป็นข้อคิดหนักและเป็นไปได้ว่าตอนนี้บอร์ดบริหารของยูไนเต็ดนะครับอาจจะกำลังเอาขาก่ายหน้าผากและคิดหนักอยู่ก็เป็นได้ เพราะมีหลายปัจจัยนะครับที่อาจจะไม่สามารถทำให้พวกเขาทุ่มหนักได้อีกครั้งหนึ่งในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบหน้า หนึ่งในเหตุผลดังกล่าวนะครับคือสโมสรแบกรับค่าเหนื่อยมหาศาลของนักเตะในทีมอย่าง ซี อาร์ เซเว่น นะครับ อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อีกครั้งในตลาดรอบที่ผ่านมาครับยูไนเต็ดได้เทงบไปมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อคว้าวารานซันโชและก็โรนัลโดมาร่วมทีม เพราะฉะนั้นยูไนเต็ดจะสามารถระดมทุนซื้อทั้งฮาแลนด์และก็ดีแคลนไรซ์มาร่วมทัพนั้น คงจะมาดูกันยาวๆต่อไป โดยเฉพาะในรายของฮาแลนด์นะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นที่กำลังจ้องตาเป็นมัน เพราะสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปก็กำลังฉกเช่นเดียวกันครับ แต่ความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งของยูไนเต็ดนั่นก็คือพวกเขาเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกลูกหนัง ดังนั้นถึงพวกเขาเพิ่งใช้จ่ายแบบมือเติบแต่ยังไงนะครับสามารถกลับมาเสริมทัพด้วยนักเตะระดับโลกในแบบที่พวกเขาต้องการได้ในปีหน้า สำหรับข่าวต่อมาครับ นี่คือเจ็ดผู้เล่นของปีศาจแดงที่มีแนวโน้มต้องหาต้นสังกัดใหม่ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคม คนที่หนึ่งครับดอนนี่ฟันเดอบิก การย้ายมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เพราะเจ้าตัวนั้นเพิ่งโชว์ฟอร์มได้ดีกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม และยังตกเป็นข่าวคราวกับเรอัลมาดริดมาก่อนหน้านี้อีกด้วย แต่เมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนว่าโซชานั้นจะไม่ค่อยให้โอกาส นักเตะดาวรัสสักเท่าไหร่นัก จนกระทั่งในตลาดการซื้อขายนักเตะล่าสุดนะครับ มีทั้งเจดอนซันโช แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับย้ายมาเสริมด้วยความแข็งแกร่งในแนวรุกนั่นจึงทำให้อนาคตของดาวเตะวัยสี่ปีรายนี้นะครับดูมืดลงลงไปอีกในซีซั่นนี้ฟันเดอบิกเพิ่งจะลงเล่นไปเพียงสองนัด แบ่งเป็นพรีเมียร์ลีกหนึ่งนัด และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งนัด รวมเบ็ดเสร็จ ห้าสิบเอ็ด นาทีเท่านั้น ซึ่งหากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป ก็เชื่อว่าเจ้าตัวนั้นจะต้องรีบหาสโมสรใหม่โดยด่วน ไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือซื้อขาดเพราะฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่กาตาร์กำลังกวักมือรออยู่ด้วยนั่นเอง คนที่สองครับอองโตนี่มาร์ซิยาลเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่รับผลกระทบโดยตรงจากการกลับมาสานฝันที่บ้านเกิดของคริสเตียโนโรนัลโดแม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาครับดูสถิติจากการลงสนามของเขาได้รับโอกาสถึง สี่ จาก ห้า นัดเฉพาะในศึกของพรีเมียร์ลีกเมื่อดูเวลาที่รวมเล่นในสนามแล้วนะครับ เล่นเพียง เก้าสิบเก้า นาที ก็รู้เลยนะครับว่าสถานะในทีมเป็นเช่นไร มาร์ซิยานครับยังไม่สามารถยิงประตูได้เลยในซีซั่นนี้ เมื่อย้อนกลับไปดูผลงานซีซั่นก่อนนะครับที่ยิงประตูไปเพียง เจ็ด ประตูจากการลงสนาม สามสิบสอง นัด ดูเหมือนว่าฟอร์มการเล่นของเขานะครับไม่ได้กระเตื้องขึ้นเท่าที่ควร ตามข่าวล่าสุดนะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมเปิดไฟเขียวให้กับนักเตะได้ย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ ด้วยสัญญาที่ยังเหลืออยู่ สาม ปี แล้วก็รับค่าเหนื่อยแสนแพงอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ คนที่สามครับเจสซี่ลินการ์ดออกมาปฏิเสธว่าเจ้าตัวเองได้ตัดสินใจนะครับไม่ย้ายไปเล่นที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เนื่องจากต้องการสู้ตัวจริงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเมื่อนับถึงตอนนี้นะครับเจ้าตัวอาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อกองกลางวัยแปดปีรายนี้มีช่วงเวลาที่ขึ้นขึ้นลงลงในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาโดนด่าในเกมยังบอยและกลายเป็นฮีโร่ในเกมเฉือนขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นักเพราะมันหมายความว่าเขาไม่ได้มีตำแหน่งที่ถาวรในทีมเวสต์แฮมนะครับยังคงต้องการที่ดึงดินกลาดนะครับกลับไปเล่นที่ยังสโมสรแต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนั้นจะยังคงคิดถึงช่วงเวลาดีๆ กับเดวิดมอยอยู่หรือเปล่าเพราะมีอีกหลายทีมนะครับที่ต้องการตัวเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมสเปอร์แต่ที่แน่ครับถ้ายังเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยๆแบบนี้คงต้องหาที่อยู่ใหม่ในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนครับ คนที่สี่เอริกเบยี่ เอริกเบยี่ครับยังไม่ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยฤดูกาลนี้ด้วยการบาดเจ็บที่เรื้อรังและแม้ว่าเพิ่งได้ย้ายมาต่อสัญญาในช่วงซัมเมอร์แต่ก็ไม่สามารถการันตีอนาคตของนักเตะได้เท่าไหร่นักการได้ราฟาเอล วารานมายืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ยิ่งทำให้โอกาสของดาวเตะวัยเจ็ดปีรายนี้นะครับจึงลดน้อยลงไปอีกเช่นเดียวกันนะฮะ คนที่ห้าฟิลโจนกองหลังวัยยี่สิบเก้าปีรายนี้ไม่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วหนึ่งซีซั่นเต็มๆจากการบาดเจ็บที่รุนแรงที่ทำให้ต้องพักยาวเป็นปีแล้วก็เมื่อมีข่าวคราวว่าเขากำลังจะกลับมาในฤดูกาลนี้ต้นสังกัดก็มีการเซ็นสัญญากับราฟาเอล วารานจากเรอัลมาดริดมาซะงั้น เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลโจนกลับมาฟิตเต็มหนึ่งร้อยแล้วก็ตามนะครับต้องยอมรับว่าโอกาสและที่ว่างในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นแทบจะไม่มีอีกแล้ว คนที่หกครับดิโอโก ดาโลตอนซัมเมอร์ดูท่าของดาโลนะครับจะมีอนาคตในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดรออยู่หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับเอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซีซั่นก่อนซึ่งส่งผลกระทบต่อเจ้าตัวนะครับที่มีชื่อติดทีมชาติโปรตุเกสลงทำศึกยูโรที่ผ่านมาคนที่เจ็ดครับอเล็กซ์เตลเรสเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีข่าวการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์โดยเจ้าตัวนะครับเป็นเป้าหมายของอินเตอร์มิลานที่ทยอยขายสตาร์ดังออกจากทีมเนื่องด้วยปัญหาทางการเงินหลังจากที่คว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาเมื่อซีซั่นที่แล้วอย่างไรก็ตามครับฟูลแบ็กบราซิเลียนรายนี้มีโอกาสที่จะได้พิสูจน์ตัวเองในซีซั่นนี้โดยมีการคาดการณ์ว่าได้มีการประเดิมนัดแรกแทนลุคชอที่กรำศึกหนักจากการรับใช้ทีมชาติอังกฤษในศึกยูโรที่ผ่านมาแต่โชคร้ายนะครับที่ทำให้เจ้าตัวนั้นกลับได้รับบาดเจ็บในช่วงพรีซีซั่นทำให้ต้องพักรักษาตัวเกือบ สิบสอง เดือนและปล่อยให้ลุคชอนั้นทำหน้าที่แบ็กซ้ายตัวจริงของทีมตั้งแต่เกมแรกจนถึงฤดูกาลในตอนนี้ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ